ส่วนโพฝั่งขวานะครับ จะแตกจะมีเส้นแตกนะครับจากหูพระนะครับ เฉียงมานี่นะครับมาหาขอบของพระนะครับโพฝั่งนี้จะตื้นนะครับเนี่ยฝั่งขวามือเราตื้นนะครับ แต่เม็ดนี้ยังคงความเป็นคมเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเลยนะครับนี่นี่นี่ครับที่ผมชี้นะครับ เม็ดโพนะครับเป็นเหลี่ยม จะมีเส้นแตกนะครับนี่นะครับ ที่ผม สองจะให้ดูครับเนี่ยเส้นแตกจากหูครับบนหูพระสุดนะครับเนี่ย แตก แตกขนาบข้างลงมาเฉียงมาหาขอบขอบของ องค์พระนะครับ ตรงแต่ไม่มาชิดหัวไหล่นะครับนี่เส้นเส้นแตกนะครับ ทุกองค์ต้องมีนะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ และของเก๊ ก็มีนะครับ ของเก๊จะเป็น เส้นใหญ่หนาไม่คมนะครับ ผิดธรรมชาตินะครับ ถ้าของแท้เนี่ยจะเป็นแบบเส้นแตกทำตามธรรมชาติเลยครับเนี่ย นี่ครับ แตกตามธรรมชาติเลยครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหา โฟกัสให้นะครับ เห็นเส้นไหมครับนี่ครับเนี่ยเป็นธรรมชาติคือไม่ตรงดิ่งและไม่หนาไม่ใหญ่เกินนะครับ เส้นแตกจากหูของพระนะครับนี่ ตรงบนหูพระแตกมามาหาขอบนะครับ จะเป็นเส้นคมๆเล็กๆพลิ้วเหมือนเส้นด้ายคมเหมือนเส้นผมเลยครับ จะไม่ตรงนะครับ จะคดซ้ายคดขวานะครับ แต่มันจะเรียบ เลาะมาหัวไหล่มาเรื่อยนะครับนี่ครับ นะครับ นี่ ผมก็พยายามจะให้ดู ไม่ชัดเอาจะลองกล้องนี่เห็นไหมครับ พอกล้องออกจะเห็นชัดเลยครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูนะครับ เส้นแตกนะครับ จะแตกตรงนี้นะครับนี่นี่ปลายผมชี้นะครับเนี่ยเส้นแตกนี่จากนี่มานะครับ จะเป็นธรรมชาติของพระเลยนะครับ ธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้ครับ จะไม่ยิงตรงและจะไม่หนาจะไม่เส้นใหญ่นะครับ จำไว้นะครับ พิมพ์ใหญ่ต้องมีนะครับ พิมพ์ใหญ่ต้องมี ทุกองค์นะครับ เห็นไหมตีโค้งมาเหมือน แม่น้ำลำธาร หรือเทือกเขาที่ปีนป่ายมาตามธรรมชาติครับ จะไม่ตรง แต่จะค่อยโค้ง คดซ้ายคดขวาคดซ้ายคดขวาพลิ้วมาเลยเส้นคมๆครับ แต่ถ้าของเก๊ ของปลอมทำมาเลียนแบบนะครับ จะเป็นเส้นใหญ่หนาตึงเลยนะครับ ยิงตรงมาครับ นะครับ แล้วส่วน ลำดับต่อมามาดูนะครับ หูนะครับ แต่ก่อนนะของเก๊ยังไม่มีทำยังไม่ได้ หรือทำมาก็เป็นเส้นผิดธรรมชาติ ไม่โค้ง ไม่โค้งเหมือนเหมือนอยู่ในนี่นะครับ จะเป็นตัวหักเป็นรูป แง่งเข้าไปนะครับเนี่ยแง่งเข้าไปนะครับเนี่ยจะลองลงกล้องดูนะครับ หูของพระนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จะมีเส้นแตกเข้า เข้าไปแทง เหมือนขอเบ็ดอะไรสักอย่างนะครับ เห็นหูพระคมไหมครับ นี่ข้างหน้าพระ เป็นเนื้อเขียวนะครับพอโดนแสงไฟสะท้อนหน่อย ก็จะออกแบบสีน้ำตาลออกสีคล้ำ เห็นใบหูพระไหมครับ จะเป็น เส้นแตกแทงเข้าไปหาใต้คางนะครับใต้คางนะครับใต้คางของพระนะครับ นี่คือฝั่งหูซ้ายของพระ รอดนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่จะต้องมีนะครับเส้นแตกตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับ หูยาวลงมานะครับปึ๊บแล้วก็แทงเข้าเลยนะครับนี่แทงเข้า ส่วนฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มีหูพระรอดจะยาวลงมาเลยครับยาวลงมาแล้วแทงออกครับนี่ลองดูนะครับใช้กล้องดูก่อนเผื่อเห็นครับ เห็นไหมครับนะเห็นไหมครับ ถ้าของปลอมทำขึ้นมาจะเป็นเส้น แตกที่ใหญ่ ผิดธรรมชาติครับ ของแท้เนี่ยจะเป็นเส้นที่เล็กคมเรียวเลยนะครับเหมือนเส้นด้ายหรือเส้นผมของผู้หญิงของคนนะครับ จะคมแหลม นะครับหูนะครับเนี่ยเส้นแตกนะครับตรงหู ต้องมีนะครับของแท้ต้องมีนะครับฝั่งซ้ายมือเราหรือหูขวาพระนะครับ นี่ครับผมจะลองซูมให้ดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ หูยาวลงมาปื๊ดแล้วก็มีเส้นแตกแทงขึ้นไปฝั่ง ซ้ายนะครับนี่มีเส้นเล็กๆคมๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ หูยาวลงมานี่ครับนี่ถ้าดูตรงๆสันระดับ ทิ้งดิ่งลงไปครับปั๊บจะมีเส้นเล็กๆแทงขึ้นนี่นะครับพระรอดต้องมีนะครับเห็นไหม และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านดูปากพระครับปากจะโปนครับปากจะโปนนะครับนี่ บืนขึ้นมาเลยครับนี่โปนเลยครับนี่พาดฝั่งซ้ายมือเราไปหาขวาไปหาโหนกแก้มเลยนะครับ พระรอดต้องมีครับและจำให้ดีนะครับหน้าผากตรงนี้ต้องยุบเป็นแอ่งเลยนะครับผม นะครับแล้วลำดับต่อมานะครับแต่ผมจะชี้จุดให้ดูอีกนะครับผม